อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านนะ
นะเราจะไม่มี
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านนะ อันนี้ณเวลานี้จะเป็นพิธีอะไรฮะพิธีบูชา ถ้าเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ก็ คุณแม่กวนอิมเมื่อไหร่ก็จะรู้ เนื่องจากว่าท่านก็ไปแต่งตัวไปสู่ความเป็นพระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้นผู้นำบุญอย่างแท้จริงก็คือคุณแม่ คุณแม่ต้นบุญ
สวัสดีครับ ผมดร.ชวลิต ขจรพงศ์กีรติ หัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาพบปะพี่น้องประชาชนที่จังหวัดกระบี่ที่สำนักโพธิสัตว์กวนอิมนะที่ถ้ำเสือ ก็ รู้สึกว่าประทับใจที่สำนักโพธิสัตว์กวนอิมตรงนี้เป็นอย่างมากที่ ชาวบ้านได้มาเคารพนับถือมากราบไหว้เคารพนับถือนะครับ พรรคพลังสังคมใหม่เรา ได้ดำเนินการเปิดกิจกรรมเพื่อ จะพบปะพี่น้องประชาชนได้รับ เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนเพื่อจะนำไปแก้ปัญหาในอนาคตต่อไปครับ ในจังหวัดกระบี่นี้เราพร้อมที่จะส่งผู้สมัครสสในจังหวัดกระบี่ทุกเขตนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับพรรคพลังสังคมใหม่มีนโยบายแก้ปัญหาความยากจนด้วย นโยบายรายได้พื้นฐานทั่วหน้าหรือ UBI นะ UBI คือยังไงฮะรายได้พื้นฐานทั่วหน้าไม่ใช่สวัสดิการแห่งรัฐนะไม่ใช่สวัสดิการแห่งชาตินะไม่ใช่บำนาญประชาชนนะครับ รายได้พื้นฐานทั่วหน้าหรือเราจะจ่ายเงินเดือนให้กับพี่น้องประชาชนเดือนละ 3,000 บาทจ่ายทุกเดือนนะครับ ผู้ที่มีรายได้น้อยคือใครคือคนที่ อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะครับ โดยเอาฐานข้อมูลจากกรมพัฒนาชุมชนที่เขาได้สำรวจจปฐ.ไปทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับเพื่อเราจะได้นำเอา ผู้ที่มีรายได้น้อยตามฐานข้อมูลของกรมพัฒนาชุมชนมาจ่ายให้เดือนละ 3,000 บาท 3,000 บาททุกๆเดือนนะครับ เงินที่ 3,000 บาทจ่ายให้ทุกเดือนนี้เราให้ไปแล้วแต่ ประชาชนที่ได้รับไปจะเอาไปนำไปใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ เพราะเราจะสร้างให้ ไปแก้ปัญหาฐานรากให้กับพี่น้องประชาชนในประเทศไทย สวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย รัฐให้ไปเดือน 200-300 โดยมากประชาชนไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ครับ ได้แต่เพียงแต่เอาเงินไปซื้อของในร้านค้าเท่านั้น แล้วรายได้พื้นฐานทั่วหน้านี้ เราไม่ได้กำจัด ว่าคุณจะต้องเงินไปทำอะไร แล้วแต่คุณคุณจะไปทำอะไรก็ได้ เอาไปสร้างรายได้ให้ครอบครัว ไปซื้อหมูซื้อไก่ซื้อเป็ดซื้อโคซื้อกระบืออะไรให้มาเลี้ยงต่อยอดได้ หรือจะไปเปิดร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวทำมาค้าขายได้ สามารถที่จะดำเนินงานธุรกิจสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ อนาคตต่อไปฐานรากของประชาชนจะต้องอยู่ดีกินดีในประเทศไทยครับ